สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง นี่นะคะ พี่น้องเมนูง่ายๆนะคะ ปลาร้าสับพี่น้อง ปลาร้าสับนะคะ เรามาเอามาดัดแปลงนะคะทำข้าวผัดกระเพรา ปลาร้าสับนะคะ พี่น้องนี่นะคะอย่างแซ่บอย่างหอมนะคะ พี่น้อง มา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 เด้อพี่น้องใครไม่มีอะไรกินนะคะนี่เนาะผัดแล้วไม่ไหม้ห่วยห่วยนะคะ แซ่บนะคะ รสจัดจ้านนะเพื่อน รสจัดจ้านนะคะ ข้าวผัด กระเพรา ปลาร้าสับนะเพื่อน อร่อยหอมปลาร้า ใส่ถั่วฝักยาวด้วยพี่น้อง ใส่ผัก ตามตามที่เรามีนะอืม อืม อันนี้เป็นพริกนั่นเพื่อนพริกสดเรา ผัดลงไปด้วย อืม อย่างแซ่บ นี่นะคะพี่น้องปลาร้าปลาร้าสับนะปลาร้าเป็นตอนเลยพี่น้องนี่ เจียวปลาร้าปลาร้าสับนี่พี่น้องเห็นว่าเป็นตัวเลยพี่พี่บายเอามา ผัดกะเพรา ทำข้าวผัดนะเพื่อน แบบทำเมนูอาหารจานเดียวเพื่อนเอามาคลุกใส่กันให้หมดเลยแซ่บ ใครไม่เคยกินลองเด้อพี่น้องแซ่บ พริกในสวนเรานะเผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง พี่ไปเอามาหัก หักเอาเนี่ยหักเอาก็ได้หั่น หักแล้วก็ลงไปผัดใน ในกระทะเลย เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ